สวัสดีค่ะ Mc Kaowfang ค่ะ หยุดไลฟ์สดชั่วคราวอย่างไร ไม่ให้โดนละเมิดค่ะ หลายคนเป็นไหมคะ บางทีเราไลฟ์สดนานๆเนาะแบบระยะเวลา 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแบบนี้ค่ะทำให้บางทีอยากจะแบบแวะไปเข้าห้องน้ำหรือบางทีไปหยิบของเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกฎ TikTok เหมือนกันนะคะ ที่เวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยต้องอยู่ในไลฟ์ตลอดเวลาระหว่างไลฟ์
นี่นะคะเราก็จะมาอยู่ที่หน้าไลฟ์สดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีการหยุดไลฟ์ชั่วคราวเนาะอย่างเช่นจะออกไปข้างนอกนะ หรือว่าแวะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะหยุดไลฟ์สดชั่วคราวนะคะให้เราเข้ามาที่จุด 3 จุดค่ะ ทางด้าน ขวาล่างสุดนะคะ กดเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วไปคำว่า หยุดชั่วคราวค่ะ หยุดไลฟ์ชั่วคราวตรงนี้ค่ะ กดไปได้เลย เนี่ยเขาก็จะมีวิธีในการบอกเนาะอะตอนนี้เขาน่าจะอัปเดตแล้วไลฟ์ของคุณจะหยุดทำงานหลังจากที่คุณหยุดชั่วคราวในไลฟ์แต่ละครั้ง คุณสามารถหยุดชั่วคราวได้สูงสุด 6 ครั้งเลย แต่ว่าหยุดได้ครั้งละ 5 นาทีนะคะนี่เราก็สามารถกดหยุดชั่วคราวแบบนี้ก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะแวะไปทำอะไรก่อนสักประมาณ 5 นาทีเนาะมาให้ทันนะคะ หลังจากนั้นก็มากดดำเนินการต่อก็จะขึ้นไลฟ์ปกติแล้วนะ แต่ได้แค่ 6 ครั้งนะ ถ้าไม่งั้นคือจะตัดไลฟ์ไปเลยต้องขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ ประมาณนี้ค่ะไลฟ์มันก็จะต่อเนื่องนับเวลาแบบ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงตามปกติเลยเนาะก็สามารถนำวิธี Mc Kaowfang ไปใช้ได้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันค่ะ อยากรู้เทคนิคในการไลฟ์สดก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ